ครับเฮ้ยเดี๋ยวไม่ทำไงอ่ะอ่ะแล้วโอ้โหนี่มาช่วยชีวิตได้ทันนะอะไรครับไม่ได้เป็นนางเอกแล้วเนี่ยถ้าเกิดกินมากเกินไปอาจจะอ้วนได้เรากินเพื่อให้รู้รสชาติเพราะว่าขนมอร่อยมากอร่อยมากนะอร่อยแล้เดี๋ยวไปไปเลยเดี๋ยวผมเห็นไปสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ผมเห็นไม่ทำไมผมหาผู้คุณเจอถามชาวบ้านที่พังงานในตอนนี้เขาล่ำเลือกันว่า ซาลาวิโอละกันบอกเลยเอึมเดียวอึมเดียวตอนแรกเราก็คิดว่าเขารักกันตอนนี้เราไม่มั่นใจเท่าไหร่อ่ะเร็วซี่กาจะยังไงนคือเดียวเอึมเดียวเอึมเดียวเลยใหิงดูว่าเดี๋ยวอย่าทําปากปากอย่าเพเยเยปากอย่าเพเยโอเคโอเคกินเรื่องอ่ะทําใจอ่ะอ่ะเร็วเร็วอร่อยเค็มได้ไมันก็จะเค็มไม่ใด่อะไรเท่าไหร่นะแข็งแข็งบอกไม่มีอะไรเลยหรอแนะนำนะ หมอพระให้ท่านลดนะโม่ไล่ปอบออกก่อนไม่งั้นชีวิตเราจะไปต่อเรามาแค่สองจานใช้ว่าจาวิกาออกไม่ค้่ที่สำคัญจะเป็นทำให้เราด <laughs> ูผอมด้วยเพราะว่าทำไมต้องมองหน้า <laughs> คนเดียวก็เหงาอะไรเงี้ยเราก็มีเพื่อนก็ดีค่ะใช่แต่ยังไงแล้วไปเฟินก็ที่หนึ่งเฟินก็ที่หนึ่งเฟินก็ที่หนึ่ง <c oughs> ไปเฟินที่หนึ่งเดี๋ยววอนเดียเด๋ยวยวอน,นทำไมง่วงอ่ะทั้งคู่เลยอ่ะ ไม่กลกาไม่ควรจะได้ไม่ใช่พี่กมายจดเลไม่เคยเจ็บหัวอันนี้อไอันนไนทัเลยอันนี้โัพเลยได้ัพเลยไหออปโป้ไคะใหม่ใหม่มันจะมากไปแล้วเอาลงมาเอาลงมา ไม่อุ่นใจไม่ยามนอนหรือไม่ยามตื่น